ชาวราศีกันเตรียมเฮ โชคเงินล้านกำลังจะหล่นทับชาวราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เตรียมตัวรับข่าวดีได้เลย เพราะช่วงนี้ดวงการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์สูงที่จะได้รับโชคใหญ่แบบไม่คาดฝันถึงขั้นเงินล้านหล่นทับเลยทีเดียว สัญญาณของโชคเงินล้านสำหรับชาวราศีกัน โอกาสทางการเงินใหม่ๆ อาจมีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาทั้งจากงานประจำงานเสริม หรือแม้แต่การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีเยี่ยม ถ้าหากท่านใดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่ามีบุญมีวาสนาโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่มาถึงตัวท่านแล้ว อยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตจริง จงน้อมรับคำทำนายด้วยการตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าฟังจบ และจงพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ เอาไว้ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ สวัสดี ท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ การทำนายดวงชะตาวาสนาของผู้ที่เกิดในราศีกันการเสี่ยงโชคมีเฮ หากคุณเป็นคนชอบเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลช่วงนี้ ถือเป็นโอกาสทองที่คุณอาจได้รับรางวัลใหญ่ ได้รับมรดกหรือของขวัญ มีเกณฑ์ได้รับมรดกทรัพย์สิน หรือของขวัญล้ำค่าจากผู้ใหญ่หรือคนที่คุณเคารพนับถือ หนี้สินคลี่คลายสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน ช่วงนี้มีแนวโน้มที่ดีว่าปัญหาเหล่านั้นจะคลี่คลายลง และอาจมีช่องทางปลดหนี้ได้สำเร็จ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกันเพื่อรับโชคเงินล้าน เปิดใจรับโอกาส อย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเกี่ยวข้องกับการเงิน วางแผนการเงินให้ดี เมื่อได้รับเงินก้อนใหญ่ ควรวางแผนการใช้จ่าย และการลงทุนอย่างรอบคอบ เพื่อให้เงินงอกเงยและยั่งยืน ทำบุญเสริมบารมี การทำบุญทำทานจะช่วยเสริมดวง และเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้น ระมัดระวังการใช้จ่าย แม้จะมีโชคเข้ามา แต่ก็ควรใช้จ่ายอย่างมีสติ ไม่ฟุ่มเฟือย นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับชาวราศีกัน ที่จะได้สัมผัสกับความมั่งคั่ง และความสำเร็จทางการเงิน ขอให้โชคดีกันทั่วหน้าค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นปีที่มีทั้งความท้าทายและโอกาสที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงานและการเงิน สุขภาพ ความรัก เลขนำโชคสามตัว การงานความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวเสาร์โคจรเข้ามาแทนที่พระราหู ทำให้ชาวราศีกันย์จะต้องเผชิญกับภาระและความรับผิดชอบที่หนักมากขึ้นในเรื่องงาน สิ่งนี้อาจหมายถึง การได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ การเลื่อนตำแหน่ง หรือการต้องดูแลทีมงานที่ใหญ่ขึ้น โอกาสในการเติบโต แม้จะมีความท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถและไต่เต้าในอาชีพการงานของคุณ หากคุณมีความมุ่งมั่นและอดทนผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าการลงทุนในทักษะ การพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ จะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในปีนี้ การเรียนรู้เพิ่มเติม หรือการเข้าร่วมสัมมนาจะช่วยให้คุณก้าวหน้าในสายอาชีพ ระวังความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ควรระมัดระวังความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ โอกาสจากต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสหรือผลประโยชน์จากบริษัทต่างชาติ หรือการติดต่อกับชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับงาน การเงินมีเกณฑ์ถูกหลอก ถูกโกง หมอช้างเตือนเป็นพิเศษสำหรับการลงทุนใหม่ๆในปีนี้ เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกหรือถูกโกง และอาจมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลได้ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน ตัดสินใจลงทุนใดๆรายรับที่มั่นคงขึ้น แม้จะมีคำเตือนเรื่องการลงทุน แต่โดยรวมแล้วการเงินของชาวราศีกันย์ในปีนี้ มีแนวโน้มที่ดีขึ้น รายรับจะมีความมั่นคง และมีโอกาสเพิ่มขึ้น โชคลาภที่ไม่คาดฝัน มีแนวโน้มที่จะมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลัง และมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนในอดีต เช่น หุ้นหรือทองคำ การบริหารจัดการค่าใช้จ่าย ควรมีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพและครอบครัว แม้จะมีรายรับที่ดีขึ้น แต่การประหยัดและจัดลำดับความสำคัญในการใช้จ่ายยังคงเป็นสิ่งสำคัญ โอกาสทางธุรกิจ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือขยายกิจการที่มีอยู่ มีโอกาสได้รับผลกำไรที่ดีโดยสรุปสำหรับชาวราศีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การงานจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเติบโตและสร้างชื่อเสียง ส่วนเรื่องการเงินมีโอกาสที่ดีในการเพิ่มพูนรายได้และโชคลาภ แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกับการลงทุนใหม่ๆ เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวง การวางแผนและการตัดสินใจอย่างรอบคอบ จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิต สุขภาพโดยรวมแล้ว สุขภาพของชาวราศีกันในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณอาจรู้สึกมีพลังและกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและกระเพาะปัสสาวะ หากมีอาการผิดปกติเล็กน้อยก็ไม่ควรมองข้าม ควรปรึกษาแพทย์เพื่อความสบายใจ นอกจากนี้ การพักผ่อนให้เพียงพอและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงยิ่งขึ้น การออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะ หรือการเดินเร็วก็เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพกายและใจของคุณ ความรัก สำหรับเรื่องความรักชาวราศีกันย์มีแนวโน้มที่จะได้พบเจอความสุขและความอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ คนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือจากเพื่อนแนะนำลองเปิดใจ และเป็นตัวของตัวเองคุณอาจได้เจอคนที่ใช่ในแบบที่คุณไม่คาดคิด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะราบรื่น และเต็มไปด้วยความเข้าใจมากขึ้น คุณและคนรักจะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น สร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การสื่อสารกันอย่างเปิดอกและจริงใจ จะช่วยลดความขัดแย้งและเสริมสร้างความรักให้ยั่งยืน เลขนำโชคสามตัวสำหรับเลขนำโชคสามตัวที่อาจนำพาสิ่งดีๆมาให้ชาวราศีกันในช่วงนี้คือ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบสอง สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบเก้า เก้าร้อยยี่สิบห้า เก้าร้อยห้าสิบสอง ถ้าฟังคลิปนี้จบแล้ว หากเห็นว่ามีความตรงกับชีวิตของคุณ และคุณอยากให้ชีวิตราบรื่น อยากมีโชค มีลาภ มีบุญ มีวาสนา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยขอบพระคุณ